สดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็เข้าสู่บทที่ 9 แล้วนะคะ S ค่ะโค้ช S Online Shortcut ค่ะ ในส่วนของบทที่ 9 เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการตั้งค่าอัตโนมัตินะคะ บางคนบอกโอ้โหลูกค้าเข้ามาตั้งแต่เรียน LineOA มาแล้วเนี่ยโห8-9 บทมาแล้วนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ตอบไม่ทันแล้วยิ่งช่วงใกล้ปลายปีแบบนี้ใช่ไหมตอบลูกค้าไม่ทัน แล้วก็ทำงานอยู่คนเดียวโหอยากหาคนมาช่วยตอบนะคะ บางทีเราก็แบบมีงานประจำเราต้องไปดูแลใช่ไหมเราก็มีหลายอย่างเราจะทำยังไงนะคะ วันนี้เอสจะมาสอนทุกคนนะคะ ในส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ นั่นคือการตั้งค่าอัตโนมัตินะคะ ที่จะช่วยมาตอบโจทย์ให้คุณนะคะ ว่าเฮ้ยเราทำงานคนเดียวแต่เราก็แบบว่าสามารถปิดยอดได้นะอะไรอย่างเงี้ยหลักแสนหลักล้านนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับในส่วนที่บทที่9นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่านะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าตอบรับอัตโนมัตินะคะ เพื่อไม่ให้เสียออเดอร์หรือไม่เสียลูกค้ากันคนเนาะทำยังไงอะตอบลูกค้าไม่ทันบางคนก็ทำงานคนเดียว ช่วงโปรโมชั่นออเดอร์เข้ามารัวๆนะคะ ลูกค้าซื้อช่วงกลางคืนโอ้ยซื้อแล้วทักแล้วเงียบอะแม่ค้าเงียบทำยังไงดี ลูกค้าหายนะคะติดประชุมบ้างแหละบางครั้งต้องไปประชุมไปพบลูกค้าอะไรอย่างนี้ถูกปะทำงานประจำ ต้องไปพบลูกค้าต้องไปคุยกับลูกน้องมั่งนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยถูกปะแล้วเราจะตั้งค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ วันนี้นะคะเอสมีฟีเจอร์การตั้งค่านะคะ ตอบกลับอัตโนมัติเอามาฝาก อันนี้นะคะสามารถตั้งได้ว่าคุณจะแบบเป็นแชทหรือว่าเป็น auto bot นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งช่วงเวลาได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบตั้ง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องแบบเป็นวัน เราสามารถอาจจะตั้งแบบ 9 โมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ยเผอิญมีประชุมมีออกไปพบลูกค้านะสามารถกำหนดช่วงเวลาวันได้ด้วยนะคะ บางคนแบบร้านกำลังจะปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ 3 วัน 1 วัน วันหยุดประจำปีแบบออกไปธุระอะไรกับลูกน้องมี meeting เอา offsite อะไรเงี้ยถูกปะเราก็สามารถตั้งเป็นช่วงๆได้นะคะ อย่างเช่น 2 วันเดี๋ยวลูกค้าทักเข้ามาเราบอกว่าเดี๋ยวเรารีบกลับมาตอบให้นะคะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดอะไรเงี้ยสามารถตั้งค่าแบบนั้นได้เลยนะคะ มีให้ 10 รูปแบบเลยนะคะ เหมือน broadcast เลยคุณอาจจะตั้งแบบว่าเป็นรูปภาพแบบช่วงนี้มีโปรโมชั่นลองเลือกให้ลูกค้าเลือกคอลเลกชันรอดูก่อนก็ได้คุณอยากได้สินค้าตัวไหนเดี๋ยวเลือกในแคตตาล็อกนี้ก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ในช่วงที่วันหยุดเราก็อาจจะ broadcast เป็นรูปภาพนะคะ ตั้งไว้ให้ลูกค้าแบบวันนี้วันหยุดนะคะ เดี๋ยวติดต่อมาในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยเราก็สร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วยนะ ไม่ใช่ทักแล้วเงียบถูกปะเราก็แบบลูกค้าเอ๊ะร้านนี้มีตัวตนอยู่หรือเปล่าถูกปะอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้มากๆนะ สร้างได้สูงสุดถึง 5 บอลลูนหรือว่า 5 รูปแบบในการที่จะตอบลูกค้านะคะฟีเจอร์ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะก็จะเขียนเลยว่าชัดๆเลยข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ แล้วอยู่ตรงไหนบ้างล่ะตั้งค่าอย่างไร แต่ต้องบอกว่าการตั้งค่าข้อความอัตโนมัติเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าในข้อความอัตโนมัติก่อนนะ ว่าเราจะตอบอะไรมี keyword อะไรอย่างเช่น ลูกค้าทักมาสวัสดีค่ะ เราจะตอบคำว่าสวัสดีไปยังไงนะคะ เราจะตอบลูกค้ายังไงอย่างเงี้ยอ่ะลูกค้าทักมาในช่วงเวลานะสวัสดีค่ะ ต้นการสั่งซื้อสินค้าอันนี้ซึ่งมันต้องบอกว่าโอ้โหมันมี detail เยอะตั้งแต่ในส่วนของการตั้งค่าตั้งแต่ rich menu ก็ได้ว่าลูกค้าอยากจะสั่งตัว สมมุติว่าต้องการสั่งสินค้า สมมติพี่เอสตอนนี้ขาย book set อยู่ก็บอกว่ากดตรงนี้ book set ต้องการสั่ง book set ใช่ไหมแล้วก็จะมี keyword คำว่า book set พอ book set ปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็จะได้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพรายละเอียดสินค้าปุ๊บทันทีอย่างเงี้ยถูกปะคะเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบเฮ้ยลูกค้าทักมาทำไงดีตอบไม่ทันอ่ะน้อยอีกถูกปะอันนี้ก็จะช่วยแบบเราอาจจะสร้าง keyword สัก 3-4 คำนะคะที่เกี่ยวเชื่อมโยง หรือว่า keyword เฉพาะเลยที่แบบว่าถ้าลูกค้าทำอันนี้เสร็จให้ลูกค้าตอบอันนี้นะคะ เราก็สบายใจแหละเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ถูกปะเราก็สามารถใช้ตรงนี้ค่ะ auto reply เนี่ยเข้ามาแทรกหรือมาเสริมตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องมานั่งตั้งค่านิดนึงว่าช่วงไหนที่เราจะใช้นะคะ เวลาไหนนะ เมื่อเราสร้างกลุ่มเซตคำ ในส่วนของข้อความตอบกลับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งค่าด้วยนะว่าเราจะใช้แค่ช่วงเวลานี้ 3 วัน ตั้งแต่ 15 ถึง 20 หรือตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น หรือว่าตอนคืนเที่ยงคืนจนถึงตี 5ให้ auto bot ทำงาน หรือว่ามีคนตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ก็จะช่วยเราได้เนาะเราก็นอนหลับแบบสบายใจทิศหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตื่นมานั่งเฝ้าไว้ตลอดเวลานะคะ ก็มีให้ตั้งอยู่ 2 ส่วนแบบนั้น แล้วก็ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เอจะพาทุกคนนะไปทำนะคะ เพื่อให้เข้าใจในตัวบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปให้ดูนะว่า สมมุติสถานการณ์นะคะ ว่าเราเนี่ยประชุม 9 โมงถึง 12 1 เที่ยงเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ เป็นครีมทาหน้านี่แล้วเดี๋ยวให้ auto bot ทำงานแทนเรา เราก็ประชุมไปสบายใจ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าร้านค้าเราจะไม่มีคนตอบ โอเคปะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะที่บอกว่าวิธีการตั้งค่าตอบกลับอัตโนมัติกดเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ เรามาสร้างนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเราก็มาสร้างตรงที่เขียนว่าสร้างข้อความใหม่ค่ะ กดเข้าไปแล้วกดคำว่าเพิ่มนะคะ เราจะบอกลูกค้านะ ก็บอกว่า สนใจรับโปรสวัสดีค่ะทักทายนิดนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณอะไรก็ใส่ชื่อนะคะ เขาจะมีให้ขึ้นนะ สวัสดีค่ะ สนใจรับโปรโมชั่นนะคะ สนใจรับโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ทักทายนะคะ แล้วต่อมาตรงนี้เพิ่มได้ถึง 5 บอลลูนนะ อย่างที่เอสบอก แล้วก็ใส่อาจจะใส่เป็นรูปนะคะ รูปโปรโมชั่นที่เราแบบเตรียมไว้แล้วนะคะ ครีมนะคะ 1 แถม 1 นั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าต้องการรับจำนวนกี่ชุดดีคะ นี่ต้องการรับจำนวน กี่ชุด ดีคะ นี่ราคา 1 กระปุก 1 กระปุกนะคะ 1 กระปุก 890 นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ 1 ชุด ราคา นะคะ ส่งฟรีนะคะส่งฟรีเมื่อซื้อ นะคะ ตั้งแต่ นี่เราปิดการขายเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะตั้งแต่3ชุดขึ้นไป นี่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมนี่นะคะแล้วก็ตั้งข้อความนะคะแบบนี้แล้วก็พิมพ์นะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็บันทึกนะเราก็กดบันทึกนะคะ ดูตัวอย่างนิดนึงนะว่าเวลาลูกค้าทักมาเขาจะเห็นข้อความอะไรนะคะเรียบร้อยถูกต้องนะคะ พอเสร็จแล้วนะเราก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งนะคะว่าตอบกลับโปรโมชั่นนะตั้งชื่อไว้ก่อนนะคะว่าหัวข้อนี้เรื่องอะไรเราก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ใช้ในช่วงแบบว่าตอบกลับโปรโมชั่นประชุมนะคะประชุมอยู่ ตอบกลับโปรโมชั่น ตอบโปรโมชั่น นะคะช่วง ประชุมนี่ช่วงประชุมนะคะ ช่วงประชุมโปรโมชั่นนะคะตอบกลับช่วงประชุมแล้วก็รู้ของเรานะคะแล้วก็เวลานะเราสามารถตั้งเวลาได้นะคะว่าเราจะใช้เวลาช่วงไหนเมื่อกี้บอกเวิร์กช็อปของเราจะเป็นช่วง9โมงนะคะเราก็ตั้งเวลาเลยว่าเป็น 9.00 นาฬิกานะคะจนถึง 12 นาฬิกาสามารถพิมพ์ตั้งเวลาเป็นช่วงๆได้นะคะตามที่เราต้องการแล้วก็ใช้ keyword ไหมเอ็นแนะนำให้ตั้ง keyword นะสมมุติว่าเราไปฝังใน rich menu เนี่ยเราบอกว่าให้ลูกค้ากดเข้ามาปุ๊บแล้วเราใช้คำว่ารับโปรโมชั่นเราก็มาตั้ง keyword ไว้นะคะว่า รับโปรโมชั่น รับโปรโมชั่น นี่เราก็พิมพ์รับโปรโมชั่นนะคะ ปุ๊บนี่พอขึ้นคำนี้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยที่บอทไปเจอนะคะเขาก็ จะลิงก์มาที่นี่เลยนะคะบันทึกนะคะรับโปรโมชั่นถ้าลูกค้าพิมพ์คำว่าคำนี้หรือเขาไปกดปุ่มนะคะที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยแล้วจำว่ารับโปรโมชั่นปุ๊บข้อความนี้นะคะเขาจะเด้งมานะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่ตั้งค่านะคะตั้งค่าเพื่อตั้งข้อความตอบกลับตรงนี้ช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ยเราจะใช้เป็นบอทนะคะเราก็ต้องตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นบอทนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเราบอกว่าตรงนี้ใช้แบบข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ นี่ถ้าสไลด์ปิดสไลด์เปิดไว้นะคะให้เป็นสีเขียวเท่านี้เนี่ยบอทก็จะทำงานให้แล้วค่ะ รับโปรโมชั่น นี่นะคะมาแล้วนี่รับโปรโมชั่นเป็นไงคะขึ้นแล้วนะคะทุกคนใช้งานได้ปกตินะคะก็คือตั้งเวลาให้ตรงกับช่วงที่เรานะคะไม่อยู่นะคะแบบนั้นเราก็จะได้เลยนะคะโอเค เป็นไงกันบ้างคะก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบเพื่อนๆโอ้ก็สามารถ ทำโปรโมชั่นนะแม้แต่คุณทำงานติดธุระอะไรก็แม้กระทั่งวันหยุดนะก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ PS ฝากนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ PS ก็จะมี Boot Camp นะคะ ในวันที่ 20-27 พฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้าใครนะคะดูคลิปนี้แล้วก็สนใจที่จะลง Boot Camp นะ ต้องบอกว่า PS จะเปิดเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะสำหรับเดือนธันวา PS ของงดว่าเป็นสิ้นเดือนสิ้นปีนะคะ ก็เจอกันอีกทีมกราถ้าใครสนใจอยากจะลง Boot Camp ล่วงหน้านะคะ สามารถสั่งเป็น Pre-order ได้นะคะ ที่ Line @onlineshortcut ได้เลยสำหรับรอบเดือนมกรานะคะ เดี๋ยวจะแจ้งวันให้ในนั้นนะ สามารถทักเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Pre-order ราคาจะอยู่ที่ 3,590 นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Boot Camp ในเดือนนี้เลยแบบว่าโหยก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย ฉันจะต้องแบบมี Line OA ที่พร้อมใช้งานแล้วก็ปิดยอดขายในช่วงสิ้นปีนะคะ ก็ทักไปได้ที่ Line @onlineshortcut เรียนกันเสาร์นี้นะคะ 3,990 บาทเท่านั้นนะ แถมมีอีบุ๊กให้อีก 2 เล่มนะคะ ให้คุณเอาไปทบทวนได้อีกนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ PS อะเห็นว่าตัว Line OA เนี่ย มีฟีเจอร์เด็ดๆ เยอะมากนะคะ ที่จะทำให้การขายของของคุณบนออนไลน์มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยทำเป็น book set ขึ้นมานะคะ เริ่มตั้งแต่มือใหม่นะคะ เปิดใช้งาน Line OA เลยนะ จนไปถึงตัว My Shop นะเจาะลึกร้านค้าออนไลน์นะคะทำให้คุณแบบว่าให้ลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้ง่าย และก็สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะคะ ก็จะสอนวิธีการใช้การตั้งค่าสินค้า แล้วก็การใช้แอปที่ชื่อว่า My Shop เชื่อมไปกับ Line Shopping นะคะ ก็จะอยู่ในเล่มที่ 2 นะคะ ต่อมาเล่มที่ 3 รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับ Line Ad นะคะ ต้องยิง ad เป็นด้วยนะคะ ชื่อว่า LAP หรือว่า Line Ad Platform นั่นเองนะคะ ก็จะครบครอบทุกด้านของ Line นะตอนนี้นะคะ ก็ทั้ง Book Set ตอนนี้เป็น Pre-order นะคะ อยู่ที่ราคา 1,590 แถมฟรีคอร์สออนไลน์อีกคุ้มมากๆนะคะ ก็มีคอร์สออนไลน์ให้คุณทบทวนก็จะเป็นคอร์สในส่วนของ Line OA มือใหม่นะคะ ที่จะเป็นแถมฟรีให้กับเพื่อนๆ มูลค่า 9,900 บาท โอ้โห ซื้อ book set 1,590 บาท ได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยนะคะ คุ้มมากๆนะ ก็สนใจนะคะ สั่งซื้อได้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ราคาพิเศษสำหรับตัว book set นี้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่ Line @onlineshortcut ได้เลยนะคะ ขอให้บทนี้เป็นบทที่ทำให้ทุกคนนะคะ เพิ่มยอดขายได้อย่างปังๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันบทที่ 10 แล้วนะคะ รวมเทคนิคให้หมดเลยว่า เฮ้ย เราจะโพสต์ยังไง broadcast ยังไงนะคะ ที่ให้มันมีประสิทธิภาพและปิดการขายได้ดียิ่งขึ้นห้ามพลาดมากๆนะสำหรับบทที่ 10 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครดูทางช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันในบทที่ 10 ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ